ထိုင်းဖိုက်တာကိုအနိုင်ယူခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာစောကျောပဝါရဲ့ပွဲကိုတူတူပြန်လည်ကြည့်ရှုအောင်ပါ။ဘောင်းဘီအပြာနဲ့ကတော့ဒါကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာဖြစ်ပြီးတော့
เอาละครับ
ဟိုဘက်က ဘောင်း မီနေ နဲ့ကတော့ ဒါထိုင်း ဖိုက်တာ ဖြစ်ပါတယ်။
ยกที่หนึ่งสั่งเรียบร้อยครับมารับชมครับคู่ที่2ของรายการครับ
မွေထိုင်းပွဲပါ
ครับผมจานเอกครับคู่แรกของรายการครับโอ้จัดเต็มครับเดือดจริงๆครับ
3မိနစ် 3ချီပွဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါ ကတော့ပထမ ချီပါ။
ยิ่งกว่าน้ำร้อนน้ำมันในกระทะอีกครับคู่แรกของรายการของเราในวันนี้ครับโอ้โหเรียกได้ว่า เอาละครับมาดูคู่ที่2ของรายการครับไวท์ท็อปสิทธิ์เสียปอครับมุมแดงเจอกับซจปวาสิทธิ์เจ๊แตงโมครับในมุมน้ำเงินครับ
ဘော်ဒီကက် စောကျော ပဝါ ရဲ့ပွဲဖြစ်ပါတယ်။
ขาลำตัวครับ ซจ มีเดินเข่าครับเตะซ้ายครับจอ
ဘော်ဒီကက်
ฮุกซ้ายครับไวท์ท็อป สิทธิ์เสียปอครับจากจังหวัดนครราชสีมาครับก็ปัจจุบันนี้ก็อายุ31ปีไปแล้วครับ
ဘော်ဒီရှော့ ဘော်ဒီ ရှော့
เรียกได้ว่า30ยังแจ๋วครับดูครับ จับเหลี่ยมทุ่มนอนลงไปครับทางด้านของไวท์ท็อป มีเตะขวาครับจอจับไว้แน่นครับแม่คืนแข้งขวาครับ
ဘော်ဒီ ကက်
พยายามจะเขี่ยร่างครับจอแต่เจอขวาง ตีเข่าขวาครับ
2
แม่
ဖိုက်တာလေးက ခု မှအပျော်တမ်း ပုံစံ မျိုး ကစားဆိုတော့နည်း နည်းသူတို့ထိုးချက်ကန်ချက် ကလေးရနည်းနည်း ပျော့တယ်လို့ခံစားရတယ်။
ช่องออกครับผู้ชี้ขาดคู่ 2ครับสั่งหยุด สับชกใหม่ครับ พยายามต่อยลำตัวครับฮุกซ้ายครับจอ
လက်သီးချက်တွေထိတယ်ဒါထိုင်းဖိုက်တာ
จิ้มขวาครับ
အဲ့ဒီမှာဆိုရင်
ต่อยซ้ายครับ
ဘယ်ထောက်လက်သီးအတိုလေးထိုးတာထိတယ်။
ดูครับแทงเข่าขวาครับจอ
ဒူ
สไตล์การชกเหลี่ยมมวยนี่จะคนละแบบคนละสไตล์นะครับผมจานเอกครับ จะเป็นเหลี่ยมแบบจับได้แล้วเททิ้งไปเลยครับทางด้านของไวท์ท็อป ส่วนจอนี่วงในจะมีงัดศอก
ဒူးတိုက် ထားတယ်။
นั่นคือทีเด็ดของเขาเลยครับ ต่อยหมัดขวาครับจอ ดันครับแม่เหลี่ยมล่างครับจอ
အောက်ခြေ ကန်လှဲဖို့ကြိုးစားတယ်မ ရဘူးဒူး တိုက် ထားတယ်။
ตีเข่าขวาครับ ยังระยะประชิดครับจอ ดูครับ เชิงมวยครับหลอกล่อครับจอโอ้จิ้มซ้าย ลำตัวต่อยขวาบนครับเตะขวาครับแม่คืนทีนี่เสียงดังฟังชัดครับไวท์ท็อป
body shot မျက်နှာ ထိုးသွား တယ်။
วงในครับตีเข่าขวาครับจอ
အိုး
นี่แหละ เจอเหลี่ยม
ထိုင်လဲ သွားတယ်။မျက်နှာထိတဲ့အိမ်မှာညာလက် တီးဒူး
แทงเข่าขวาครับจอ ยังบังแม่ดูครับจูจิจุกจิกครับ เตะซ้ายครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ပထမ ချီကတော့ ပြီးဆုံးလို့ သွားပါပြီ။ဒါကတော့ဒုတိယချီဖြစ်ပါတယ်။
เอาละครับมา รับชมกันต่อครับในยกที่ 2 ครับคู่ที่2 ของรายการครับ
ကလင်း လောက်တဲ့အနေ ထားမှာဒါ ဒူးတွေ တုံး ထားတာတော့ တွေ့ရတယ်။
Body shot မျက်နှာတွေ တောက်လျှောက် ထိုးနေပြီ
หมัดจอครับดูครับ ยังรับอยู่ครับไวท์ท็อปตีเข่าขวาครับจอ ยัดเข่าขวาคืนเหมือนกันครับไวท์ท็อป
ဒူးတွေ တောက်လျှောက်တိုက် ထားတယ်
ตีจากข้างหลังครับแม่จอ เตะขวาครับ จับได้ครับยังไงต่อครับคืนแข้งขวาครับไวท์ท็อป
Body kick ဒီပွဲတော့ဒါဒီလ10ရက်နေ့ကကစားသွားတဲ့ပွဲ ဖြစ်ပါတယ်
ศอกครับโดนเหมือนกันครับไวท์ท็อปตีเข่าขวาครับตีเข่าขวาคืนครับไวท์ท็อป เอาไว้เลยครับทางด้านของจอครับ เตะ ซ้ายครับคืนแข้งขวาครับไวท์ท็อป
Body kick
แล้วงัดซ้ายต่อยขวาครับจอขยับเข้าหาตัดลำตัวครับ ฮุกซ้ายต่อยขวาครับจอ เดินขวาแทงซ้ายครับ พยายามใช้เหลี่ยมล่างครับจอ ดูครับแม่ ขยับเข้าหาครับ ตั้งเข่าบังไว้ครับไวท์ท็อป ดูวงในครับแทงเข่าขวาครับจอ ดูครับไปจอแทงเข่าขวาไปสองทีครับ
ထောက်လက်တီ တိုလေး တော့ထိုးတာ တွေ့ရတယ်
ตั้งเข่าบังเอาไว้ครับเตะขวาครับไวท์ท็อป
မြန်မာဖို က်တာနဲ့
ขยับครับแม่ จิ้มขวาลำตัวครับจอฮุกซ้ายครับ
Body shot
เรียกได้ว่าสดหมดเก๋าไปเลยครับคู่นี้ ตั้งเข่าจานกิตติครับจับแยกครับ ขยับครับจอเตะขวา ครับ
Body kick
ขณะที่ไวท์ท็อปนี่พยายามมองหาจังหวะ เตะขวาครับ
Body kick
แข้งนี้ แม่จะใช้เหลี่ยมล่างครับเตะขวาครับจอ ยังหลุดออกได้ครับ ไวท์ท็อปเตะซ้าย จอว่ายังไงครับคืนฮุกซ้ายต่อยขวาครับไม่โดนครับ เตะขวาลำตัวครับไวท์ท็อปโอ้โหแม่งนี้เข้าไปครับ
ထောက်လက်တီတိုလေးရတော့ဒါ တောက်လျှောက် ဆိုလို့ ထိုးနေတာ တွေ့ရတယ်။အပလွန်း နေတာထိုး ချက်ကန်ချက်တွေတော့မတွေ့ရဘူးဗျ။
การไม่ดีนี่มีจุกเหมือนกันครับ เตะขวาครับ สายล่างครับแหม่จิ้ม ขวาลำตัวจิ้มขวาหน้าจิ้มขวาหน้าเอาโดนหมัดของจอครับไวท์ท็อปโอ้โห
Body shot အဲ့ ဒီမှာမျက်နှာ တွေထိတယ်။ ထိုင်းဖိုက်တာ ကိုထိတယ် မျက်နှာတွေ
จังหวะบังอยู่ครับเตะซ้าย
ကို တဲဝင်တယ်။
ครับคืนแข้งขวาครับไวท์ท็อป
Body kick ကဲဒုတိယချီလည်း ပြီးဆုံး သွားပါပြီ။
หมดยกสองครับ
ဒါတော့နောက်ဆုံးချီတတိယချီဖြစ်ပါတယ်။
เอาละครับมารับชมกันต่อครับในยกที่3ครับ ยกสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไปครับมาดูครับ
ထိုင်းဖိုက်တာကို တော်တော်လေး ထိတယ်ဗျ။ လက်သီးချက်တွေ ရောဒူတိုက် ချက်တွေရော
จะมีนับมีน็อกเกิดขึ้นหรือเปล่าครับชนะใครชนะแบบไหนมาลุ้นพร้อมกันครับ เตะซ้ายครับจอ แม่ช่วงจังหวะปลายยก2นี่ไวท์ท็อปรับหมัดของจอไปเยอะพอสมควรครับ จิ้มขวาลำ ตัวครับดูครับหมัด
Body shot
1-2 ครับ
မျက်နှာ တွေထိတယ်။
ดูครับแม่
ထိုးတော့ထိုးတယ်ဗျလက်သီးချက်က
หลอกแล้ววงในครับตีเข่าขวาครับกระโดดตีครับไวท์ท็อป
ဒီ ကင်မရာ ရိုက်ချက် ကလည်းအဝေး ကနေရိုက် ထား
แล้วครับ
ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါထိုးချက်ထိချက်တွေ တော်တော် လေး
เหลี่ยมความเก่าแกนี่ใช้ได้เลยครับทางด้านของไวท์ท็อปครับ
ဝေးတယ် ကြည့်ရတာ
แทงขวาครับแหมดู
အနီးက ရိုက်တယ်ဆိုတော့ဒါနည်းနည်း ပိုပြီးကြည့် လို့ကောင်းမယ်
จังหวะเกี่ยวเชือกครับจอตีเข่าซ้ายครับ
ခုကတကွင်လုံးကိုအဝေးကနေကင်မရာတစ်လုံးနဲ့လှမ်း ပြီးချိန်ရိုက်တာဆိုတော့နည်းနည်းလေးကြည့်ရတာသိပ်အဆင်မပြေဘူး
ครับ ขวาครับแม่จังหวะนี้หลบไม่พ้นครับจอ บัดดูครับหมัดขวาของจอครับ ตีเข่าซ้ายครับขวางหน้าครับไวท็อป โอ้โหดูครับแกครับ เอาโดนหมัดขวาของ
တီးထား တီးထားထ ိုင်း ဖိုက်တာကို တီးထား
ขยับครับ จอ เขี่ยซ้ายล่างครับไวท็อปจิ้มขวาแม่สวนแข้งเหมือนกันครับไวท็อปเตะขวาครับจอ
ကဲ body shot body kick
เตะซ้ายครับ ดูครับโอ้โดนขวาครับไวท็อป
ထိတယ် ထိုင်းဖိုက်တာ ကိုမျက်နှာကို ပက်လက်တောင်လန်သွားတယ်
แม่ดูครับบังไว้เลยครับจอไม่หนีเลยครับ
ထိတယ် မျက်နှာတွေကို ဒါထိုး ချက်တွေက တော်တော်လေးထိတယ်ဗျ
ขยับยืนปักหลักอยู่กับที่เลยครับจอ
လက်ကြီးတွေကထူနေတော့လား
โอ้ยกระโดดต่อยครับโอ้โหดูครับ
အိုး ထိတယ်ထိုင်း ဖိုက်တာ ရှယ်ပဲ
แม่จังหวะแบบนี้นี่
တော်တော်လေးထိရတော့ထိတယ်
นานๆที่จะได้เห็นนะครับผมจานเอกครับโอ้โหไม่ได้เห็นกันง่ายๆครับจังหวะกระโดดต่อยของจอครับ แม่แล้วก็แกต่อยแม่นด้วยครับจอ ขยับครับดูครับแม่เรียกได้ว่ามันอกมั่นใจเต็มที่เลยครับทางด้านของจอครับไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไงครับมั่นใจ
ပွဲပြီးပါတော့မယ်
นะครับแม่หุกซ้ายไม่โดนครับเจอแข้งขวาจอครับต่อยขวาครับไวท็อป
body kick
กอดคอไว้ก่อนครับจอโอ้โหดูครับ ขยับเข้าหาครับไวท็อปแม่เตะขวาจับได้คืนแข้งขวาครับ หมดยกสุดท้ายครับ
ကဲပွဲတော့ပြီးဆုံးလို့သွားပါပြီ။နိုင်ရှော့တော့ပြတ်ပြတ်သားသားမရှိပါဘူး။ဒိုင်ဆုံးဖြတ်မှာတော့ဒါကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာဒိုင်ဆုံးဖြတ်နဲ့အနိုင်ရရှိခဲ့ပါတယ်။